สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่ผมวันศิไลนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FreeFire นะครับเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ FreeFire ได้นำหน้ากากไฟกลับมาใหม่นะครับมันอยู่ตรงนี้ครับเป็นแฟชั่นที่น้องๆหลายคนเรียกร้องกันนะครับว่าให้เอากลับมานะครับทาง GM ก็จัดให้แล้วนะครับเป็นชุดนี้เลยอะไรสควอตนี่แหละ <laughs> ตอนนี้อาจจะมีเสียงไก่ขันมาแทรกนะ เห็นไหม เพราะผมถ่ายตอนตี 4 ตี 5แล้วตอนนี้นะ ก็โอเคครับตอนแรกผมไม่อยากมาทำคลิปหรอกแต่ว่าดูดิผมสุ่มได้นะในราคาที่แบบโคตรคุ้มโคตรดวงดีเลยนะครับตอนแรกผมสุ่มประมาณช่วงตี 3นะผมตื่นขึ้นมาสุ่มคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับแต่ว่าบอกเลยว่ามันออกง่ายมากสำหรับการกลับมารอบนี้ของหน้ากากไฟน้องๆลองไปสุ่มดูนะครับคือเพชรตอนแรกที่พี่เหลือเนี่ยประมาณน่าจะ 1,400 เพชรปะ น่าจะ 1,400 เพชรนะครับตอนนี้คือเพชรเหลือ870เพชรคือแบบ หมดนิดเดียวเองได้ พิมพ์เขียว3พิมพ์เลยนะครับสำหรับตัวแพงที่สุดนะโคตรดวงดีเลยนะครับบอกเลยแล้วก็มาครั้งนี้มีการันตีนะครับหมุน50ครั้งจะได้รับ หินแปลงร่าง1ชิ้นนะครับหมุน80ครั้งจะได้รับพิมพ์เขียว1ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยยังมีการันตีนะครับสำหรับการหมุนเสียดายมากผมไม่ได้อัดตอนที่ผมสุ่มให้ดูเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ได้ไงเพชรแค่นี้เพราะว่า EVO ตู้ก่อนเนี่ยผมสุ่มเนี่ยโอ้โห เติมไป 1,000 2,000 ก็ยังไม่ได้นะ ออกยากมากก็เลยไม่ได้ตั้งใจอัดให้ดูนะแต่ว่าแบบโชคดีอ่ะ ได้ไปในราคาคุ้มๆถูกๆนะทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูผมแลกให้ดูนะครับผมก็อยากจะมาแชร์น้องๆสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับมาแนะนำนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับใครที่อยากได้เพชร FreeFire แบบฟรีๆแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับแนะนำเกมนี้เลยครับ Happy Dummy ครับเป็นเกมไพ่เล่นฟรีเพื่อความบันเทิงและความสนุกนะครับเล่นเพื่อสะสม coin แลกรับบัตร TrueMoney ในเกมยังมีกิจกรรมอีกมากมายเข้าร่วมการแข่งขันจะมีโอกาสได้รับบัตร TrueMoney ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเลยนะครับเล่นเกมก็สะสม coin ได้ฟรีและเอาไปแลกบัตร TrueMoney และค่าโทรได้ตัวเกมนะครับยังสามารถรวบรวมชิ้นส่วนของบัตร TrueMoney ได้นะครับตัวอย่างเช่นถ้ารวบรวมครบ300ชิ้นส่วนนะครับสามารถนำไปแลกเป็นบัตร TrueMoney 300 บาทได้เลยนะครับและก็เกมนะครับก็ยังสามารถเชิญเพื่อนเพื่อรับ coin ได้แบบฟรีๆทุกวันนะครับของฟรีบอกต่อนะครับสำหรับเกมนี้แจกฟรีไม่จกตาแจกทุกวันนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับไม่ควรพลาดแอปนี้นะครับไปโหลดติดเครื่องไว้เลยนะครับมีให้โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
เป็นยังไงครับผมดูแล้วอยากได้เพชรฟรีกันหรือเปล่าครับไปโหลดติดเครื่องมาไว้เลยเพราะว่าตอนนี้แอปนี้แจกทุกวันเลยนะครับแล้วก็ได้จริงนะครับแจกจริงนะครับไปโหลดมาเลยนะครับเหมาะมากสำหรับน้องๆสายฟรีตอนนี้พี่ก็ใช้วิธีนี้ในการหาเพชรอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะครับผม แลกตัวแพงสุดเลยนี่นะครับผมโอเคจัดไป นี่ได้มาแล้วครับ สำหรับหน้ากากไฟนะครับที่ผมโคตรอยากได้เลย ไก่มันขันไม่หยุดจริงๆเมื่อก่อนนะไม่มีตังค์เติมนะตอนช่วงมันมาแรกๆนะโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ ตกลงไปนะครับผมโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไปเจอกิจกรรมลับครับที่มันแอบเปลี่ยนนะก็คือตู้โกรอยัลครับทุกคนน้องๆหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับแต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เห็น นี่ครับทุกคนโกโรโยเขาแอบเปลี่ยนครับ คือแบบโดนกระแสดราม่าหนักไง GM แบบเอาชุดเก่ามาขายไม่ใช่มาขายดิเอามาให้น้องๆสุ่มนะครับคือชุดก่อนหน้านี้เนี่ยคือหลายคนได้มาแล้วนะครับเคยเอามาแจกแล้วนะไอชุดไอแขกสีแดงนะ ก็โดนกระแสดราม่าไปก็แอบเปลี่ยนนะครับไม่รู้ว่าเปลี่ยนตอนไหนนะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบ เป็นแพ็คตัวนี้ด้วยนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไอชุดเนี้ยมันจะมาหลังจากตู้ diamond ตัวนี้หมดนะ มันเป็นเซตเดียวกันกับผู้หญิงแต่ว่ามาเป็นตู้โกเฉยเลยแบบชุดสวยมากเลย มาอย่างนี้เลยเหรอโอเคงั้นจะรีรออะไรครับจัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราใช้บัตรโกแล้วกันเพราะว่าผมมีเยอะนะทุกคนจัดไป นี่ ไปซื้อไปเลยหนึ่งที ซื้อไปเลยหนึ่งที 10 ครั้ง เรียบร้อยครับได้มาแล้วครับสำหรับชุดนี้นะฮะมันมีชื่อว่าอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ นะครับแต่ว่าเราได้มาแล้ว โอเคสำหรับแฟชั่นที่เราได้มานะครับน้องๆคงจะถูกใจกันแหละเพราะว่ามันเป็นชุดโกที่สวยมากๆเลยนะสำหรับผมนะ เฮ้ย สวยนะทุกคนนะเป็นชุดโกที่สวยมากๆเลยนะทุกคน น้องๆหลายคนคงจะหายบ่นแล้วแหละตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้ากากไฟดีกว่านะที่เราแลกมาเมื่อกี้นะครับ โอเคนี่มาแล้วหน้ากากไฟของเราอย่างเท่เลยครับทุกคน ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะอยากจะมาแบบ มาอวดความดวงดีนิดหน่อยนะครับแบบคือไม่ตั้งใจจะมาทำคลิปเลยคือพอดีว่าแบบมาเห็นชุดโกชุดนี้ด้วยนะก็เลยแบบทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ เข้ากับหัวบาวันนะเสื้อตัวนี้คงไม่มีใครใส่หรอกถ้าไปเล่นจริงๆนะ คร่าวๆคร่าวๆนี่คร่าวๆแล้วกันโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาทำคลิปเล่นๆขำๆให้ดูนะครับสำหรับช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะเพราะว่าตอนนี้พี่ทำงานนะครับทำงานค่อนข้างหนักเลยแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปให้ด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะลงแต่คลิปเดิมๆนะครับน้องๆที่ขอเข้ามาก็จะพยายามทำให้แล้วกันรำคาญไก่มากตอนนี้โอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็ลองไปสุ่มนะครับสำหรับเซตหน้ากากไฟที่เอากลับมาขายนะครับบอกเลยว่าพลาดครั้งนี้ไม่รู้ว่าครั้งไหนจะกลับมาแล้วนะครับสำหรับหน้ากากไฟนะครับน้องๆอาจจะดวงดีกว่าพี่ก็ได้ นะครับอาจจะหมุนรอบเดียวได้ 3 พิมพ์เขียวเลยอะไรอย่างงี้นะ เอออย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากมีเพจ FreeFire แบบฟรีๆอยากได้มาใช้แบบฟรีๆเลยแอป Happy Dummy นะครับเขาแจกทุกวันเลยนะครับไปโหลดติดเครื่องมาไว้เลยนะครับผมสำหรับ Android และ iOS มีให้โหลดทั้ง 2 ระบบเลยโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ